สวัสดีค่ะ พบกับแม่ค้าสายคมนะคะ เจอกันค่ะกับช่วงเย็นๆนะคะ ของวันพฤหัสค่ะ วันนี้แม่ค้าก็มีมีดนะคะ ที่เป็นชุดเหล็กตลับลูกปืน Japan นะคะ มาให้พี่ๆชมกันวันนี้เป็นชุดปลายแหลมค่ะ เป็นมีดปลายแหลมเนาะ วันนี้มีทั้งหมด 16 เล่มนะคะ เป็นตลับลูกปืนทั้งหมดเลยนะคะ ด้ามไม้ประดู่ค่ะเดี๋ยวมาดูนะคะว่าเล่มแรกเป็นยังไงเดี๋ยวแม่ค้าค่อนข้างจะพูดเร็วนิดนึงนะเพราะว่ามี 16 เล่มนะคะ ก็จะ เดี๋ยวคลิปจะนานเกินไปนะคะ เดี๋ยวมาดูเล่มแรกค่ะ แม่ค้าจะไล่ตั้งแต่เล่มที่ เบาสุดแล้วกันนะคะ เบาสุดเล็กสุดค่ะ ตลับลูกปืน Japan นะคะ ชุดนี้เป็นชุดปลายแหลมค่ะ เป็นปลายแหลมแบบนี้เนาะเป็นทรงออกมิดซุยนะคะ เล่มนี้ค่ะ เล่มที่1ค่ะ กว้าง 1.4 ยาว 10.4 ค่ะ สัน 5 มิลนะคะ สัน 5 มิลเล่มนี้เป็นเล่มที่ เบาสุดแล้วก็สั้นสุดนะคะ สัน 5 มิลน้ำหนัก 300 กรัมค่ะเล่มนี้ ด้ามจับ ไม้ประดู่นะคะ 6 นิ้วค่ะ ด้ามจับ 6 นิ้ว คอเหล็ก คอสแตนเลสค่ะ 6 นิ้วคอสแตนเลสนะคะสำหรับ ด้ามเล็กเนาะ มาดูความคมค่ะ ดูความคมคมกริบ เริ่มตั้งแต่เล่มแรกเลยนะคะ คมหวานแบบนี้เลยค่ะ มีดซุยนะคะ เป็นทรงมีดซุยเนาะมีดซุยปลายแหลมนะคะ เล่มนี้เล่มที่1นะคะ เป็นเล่มที่ เบาสุดค่ะ แล้วก็สั้นสุดค่ะ ต่อไปเล่มที่2เล่มนี้กว้าง 1.5 ยาว 11.1 ค่ะ สัน 6 มิลค่ะ สัน 6 มิลน้ำหนัก 400 กรัมค่ะ เล่มที่2ด้ามจับเท่ากันหมดนะคะ 6 นิ้ว 5 หรือ 6 นิ้วเดี๋ยว 6 นิ้วเนาะด้ามเนี่ย 6 นิ้วคอสแตนเลสนะคะ คมหวานหวานคมหวานกริบแบบนี้เลยค่ะ เป็นทรงออกซุยๆปลายแหลมๆนะคะ ต่อไปเล่ม3ค่ะ เล่ม3กว้าง 1.6 ยาว 11.2 ค่ะ สัน 6 มิลน้ำหนัก 400 กรัมค่ะ ด้ามจับก็ 6 นิ้วคอเหล็กเท่ากันหมดนะคะ ด้ามจับ 6 นิ้วคอสแตนเลสเหมือนกันทุกเล่มค่ะ ดูความคมของเขาค่ะคมหวานมาก ชุดตลับลูกปืน Japan นะคะ วันนี้ 16 เล่มจุกๆเลยค่ะ เพราะว่า เป็นล็อตแรกเนาะหลังจากที่หยุดสงกรานต์ไปนานนะคะ ช่างก็จะทำเป็นงานตีร้อนเป็นชุดแรกนะคะ ชุดนี้ค่ะ อ้าว ต่อไปเล่มที่4นะคะ เล่มที่4เล่มนี้ค่ะ กว้าง 1.6 ค่ะ ยาว 11.3 สัน 6 มิลน้ำหนัก 400 กรัมค่ะ น้ำหนัก 400 กรัม สวยมากค่ะชุดนี้นะคะ เป็นทรงมีดซุยนะคะ มีดซุยปลายแหลมแบบนี้ พี่ๆหลายท่านก็ถามหาทรงนี้เยอะนะคะ หลังๆแม่ค้าก็ไม่ค่อยได้ทำค่ะ ส่วนมากจะทำเป็นมีดเหน็บเนาะมีดเหน็บเล่มใหญ่นะคะ ช่วงนั้นเนาะแล้วก็เล่มเล็กไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่นะคะ สวยมากค่ะชุดนี้ เล่มที่เท่าไหร่ละเล่มที่4เล่มที่5ค่ะ เล่มนี้เล่มที่5กว้าง 1.6 ยาว 11.6 สัน 6 มิลน้ำหนัก400กรัมนะคะถ้าพี่ๆอยากเห็นรูปชัดๆหรือว่าจะเลือกเป็นบางเล่มนะคะอยากเห็น รูป เล่มที่เรา หมายตาไว้ก็ทักไลน์ได้นะคะขอดูรูปในไลน์อีกทีได้ค่ะ ก็ทักมาค่ะที่เบอร์ 0629507582 เบอร์นี้นะคะ แอดไลน์เพิ่มเพื่อนได้เลยค่ะขอดูรูปชัดๆอีกทีในไลน์ได้นะคะ เล่มที่5ผ่านไปเล่มที่6ค่ะ เล่ม6เล่มนี้กว้าง 1.5 ยาว 11.6 สัน 6 มิลค่ะ น้ำหนัก400กรัมนะคะเล่ม1ถึงเล่ม7นะคะแม่ค้าให้ราคาเล่มละ700บาทพร้อมฝัก PVC นะคะ ฝัก PVC เรามีแถมให้ทุกเล่มแล้วก็จะส่งฟรีทั่วไทยปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะสำหรับร้านแม่ค้านะคะ คมหวานกิ๊บทุกเล่ม เหมาะสำหรับไว้ฟันไม้นะคะฟันไม้ได้เข้าครัวได้นะคะทรงนี้เนาะไม่หนักมากค่ะ400 450กรัม500กรัมนะคะชุดนี้ เขาจะเป็นเล่มที่กระทัดรัดเบา แล้วก็ถนัดมือค่ะไม่ใหญ่ไม่เล็กนะคะ บางท่านก็บอกว่าเล่มใหญ่เกินชุดก่อนๆที่คะทำมันค่อนข้างเล่มใหญ่เกินเนาะบางทีเล่มใหญ่ๆ ก็จะเหมาะกับการฟันไม้ใหญ่มากกว่านะคะบางท่านบอกว่าเล่มขนาดเนี้ย400 500กรัมขนาดนี้ก็จะพกพาง่ายนะคะ เล่มนี้ค่ะเล่มที่7กว้าง 1.6 ยาว 11.6 ค่ะสัน 6 มิลน้ำหนัก400กรัมนะคะ แดดร้อนแรงมากค่ะวันนี้แม่ค้ามากี่โมงเนี่ย4 โมงกว่าเกือบ5 โมงแล้วเนาะ แดดนี่จ้าสุดยอดเลยหามุมไหนก็มีแต่แดดนะคะนั่งมุมไหนก็มีแต่แดด สวยมากค่ะ เล่ม1ถึงเล่ม7นะคะ700 บาทพร้อมฝักพร้อมส่งค่ะต่อไปเล่มที่8นะคะเล่มที่8เล่มนี้ค่ะเล่มที่8กว้าง 1.7 ยาว 12.4 นะคะสัน 7 มิลค่ะน้ำหนัก400กรัมค่ะเล่มนี้ยาวค่ะ12 นิ้วนะคะ12 นิ้วครึ่งแล้วค่ะ เล่มนี้นะคะด้ามจับก็เท่ากันค่ะ6 นิ้วคอเหล็ก <laughs> คอใช่6 นิ้วเล่มนี้คอเหล็กนะคะเล่มนี้ มันเป็นบางเล่มเนาะบางเล่มก็คอสแตนเลสนะคะบางเล่มก็คอเหล็กเนาะแล้วแต่ว่าช่างเขาใส่ ที่รัดคอมา แล้วแต่ว่าช่างเขาจะใส่ที่รัดคอแบบไหนมานะคะ คมกริบค่ะเล่มนี้ก็สวยอะ่ะ เล่มนี้ 12.4 นะคะเล่มนี้เล่มที่8ค่ะ เล่มที่9กว้าง 1.5 ยาว 11.4 สัน 7 มิลน้ำหนัก450กรัมนะคะเล่มนี้ไม่ยาวมากนะคะแต่ว่าน้ำหนักดีค่ะ450กรัมนะคะเขาเป็นเล่มที่ไม่ยาวมากนะคะแต่ว่าน้ำหนัก450กรัม เล่มที่8ถึงเล่มที่12ไหมคะให้ราคาเล่มละ750บาทนะคะ เป็นตลับลูกปืน Japan นะคะ คมกริบทุกเล่มแบบนี้ค่ะ ต่อไปเล่มที่ 10เล่มนี้จะเป็นทรงออกมีดลาบนะคะ หลังตรงค่ะ กว้าง 2 นิ้วยาว 12 นิ้วสัน 6 มิลน้ำหนัก 450 กรัมค่ะเล่มนี้เป็นทรงออกมีดลาบเนาะ ท้องเขาจะหย่อนๆแล้วก็หลังเขาตรงนะคะ หลังตรงแบบนี้ค่ะ เป็นทรงมีดลาบนะคะ เล่มนี้ เล่มที่เท่าไหร่เล่มที่ 10ดูความคมของเขานี่หวานเจี๊ยบทุกเล่มนะคะ แบบนี้เลยค่ะคมหวานมากเล่มที่ 10เล่มนี้ ต่อไปเล่มที่ 11เล่มที่ 11กว้าง 1.7 ค่ะยาว 12 นิ้วสัน 7 มิลน้ำหนัก 450 กรัมค่ะ เล่มที่ 7ชุดนี้เขาจะเป็นทรงออก ปลายแหลมเนาะปลายแหลมมีดซุยปลายแหลมทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่าช่างเขาแบบทำเป็นล็อตๆนะคะ บางล็อตก็จะเป็นมีดลาบเนาะบางล็อตก็จะเป็นมีดเหน็บอย่างเงี้ยค่ะ ชุดนี้จะเป็น มีดปลายแหลมนะคะ เล่มที่ 11ค่ะ ต่อไปเล่มที่ 12กว้าง 1.7 ยาว 12.6 สัน 6 มิลน้ำหนัก 450 กรัมค่ะ เล่มนี้ก็ยาวเหมือนกันนะคะ 12.6 นะคะ เล่มนี้ เล่ม 8 ถึงเล่ม 12 นะคะ เล่มละ 750 บาท พร้อมฝักพร้อมส่งนะคะ ถ้าพี่ๆอยากได้ความยาวขนาดไหน หรือว่ารูปไหนทรงไหนแบบไหนก็ทักแม่ค้าได้นะคะ ที่ร้านแถมฝัก PVC ให้ แล้วก็จะส่งฟรีทั่วไทยปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ สะดวกโอนหรือปลายทางแจ้งแม่ค้าได้นะคะ8ถึง12 750 บาทค่ะ ต่อไปเล่มที่ 13 นะคะ เล่มที่ 13 กว้าง 1.7 ค่ะ ยาว 12.6 สัน 7 มิล เล่มนี้น้ำหนัก 500 กรัมนะคะ น้ำหนัก 500 กรัมเล่มนี้ ด้ามจับของเขาอยู่ที่ ด้ามจับ 6 นิ้วเนาะ คอเหล็กค่ะเล่มนี้ มีซุยปลายแหลมนะคะ เล่มนี้ 500 กรัมค่ะ 800 บาทนะคะสำหรับน้ำหนัก 500 กรัมนะคะ ยาวมาก 12.6 ค่ะ ต่อไปเล่มที่ 14 ค่ะ เล่มที่ 14 กว้าง 2 นิ้วยาว 11.6 สัน 5 มิล น้ำหนัก 500 กรัมนะคะ เล่มที่ 14 เล่มที่ 14 ด้ามของเขาจะเป็นด้ามใหญ่นะคะ ด้าม 7 นิ้วคอเหล็กค่ะ เป็นด้ามยาวนะคะ คมหวานเจี๊ยบ ทั้งหมดวันนี้ 16 เล่มจุกๆเลยค่ะ ช่างเขาทำมาล็อตนี้ล็อต ใหญ่เนาะ ทำมาเยอะค่ะล็อตนี้นะคะ ล็อตหน้าก็จะเป็นทรงอื่นนะคะ ถ้าทรงซุยน่าจะเป็นล็อตนี้นะคะล็อตนี้ค่ะ ต่อไปเล่มที่ 15 เล่มนี้ค่ะ กว้าง 2.2 ยาว10กว้าง 2.2 ยาว 11.6 ค่ะ สัน 7 มิลน้ำหนัก 500 กรัมนะคะ ด้ามจับ 7 นิ้วคอเหล็กค่ะ ทรงนี้จะเป็นทรงออกมีดลาบเนาะหลังตรงค่ะท้องหย่อนๆนิดนึงนะคะ เล่มใหญ่มี3เล่มนะคะ3เล่มคือ14 15 16 <laughs> ใช่ไหมอ่ะ13 14 15 16นะคะเป็นเล่มน้ำหนัก500กรัมนะคะ เล่มนี้ค่ะเล่มที่15 13 14 15เล่มละ800บาทนะคะต่อไปเล่มที่16เล่มนี้เล่มใหญ่สุดค่ะ เล่มนี้เป็นทรงออกมีดลาบนะคะกว้าง 2.2 ยาว 12.2 สัน 7 มีน้ำหนัก550กรัมเล่มนี้ไหมคะให้ราคา850บาทนะคะเล่มนี้เป็นน้ำหนักเป็นเล่มที่น้ำหนักเยอะสุดนะคะแล้วก็เล่มใหญ่สุดในชุดนี้ค่ะด้ามจับก็7นิ้วคอเหล็กเหมือนกันค่ะถ้าพี่ๆสนใจ ชุดมีดซุยปลายแหลมนะคะเหล็กตลับลูกปืน Japan วันนี้นะคะก็ทักมาค่ะที่เบอร์ 062 950 7582 เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้เลยนะคะเพิ่มเพื่อนได้ขอดูรูปชัดๆอีกทีได้นะคะในไลน์เนาะมีฝัก PVC แถมให้ทุกเล่มจะส่งฟรีทั่วไทยปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะถ้าพี่ๆสนใจก็ทักมาค่ะ สำหรับลูกปืน Japan วันนี้16 เล่มนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ